เอ้นะคะ เป็นเจ้าของจรินทร์ฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทราส่งออกพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยรายใหญ่ของประเทศค่ะ
อย่างน้ำเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ถ้ามันรู้สึกว่าน้ำมันหนืด มันรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะเราก็สามารถถ่ายน้ำออก แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้า
อ๋อ อืม
อ่ะ เดี๋ยวเอพามาดูกุ้งขาว อันนี้จะเป็นกุ้งขาวนะครับ
อ๋อนี่กุ้งขาวถ้าไซส์อย่างนี้นี่ขายยังไงครับเป็นตัว
เออ เขาจะชั่งกิโลขายเลยค่ะ ก็อยู่ที่ว่าราคาณตอนณตอนที่เราเอาไปขายเนี่ย มันขนาดไซส์เท่าไหร่ ตัวโตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไซส์นี่ประมาณเท่าไหร่ครับอายุประมาณเท่าไหร่
อ่ะอันนี้น่า สองเดือนกว่าแล้วค่ะ
สองเดือนกว่าก็คือไซส์นี้เลย
จริงๆใกล้จับได้ละ
เป็นไงบ้างครับบ่อดิน
ถ้าบ่อดินเขาก็จะแข็งแรงที่สุดแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไวที่สุด
อืม แล้วการให้อาหารของที่ฟาร์มครับให้เวลาไหนครับ
จะเป็นช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงค่ะ
ให้กี่เวลาครับ
เช้ากลางวันเย็น
อ๋อเหมือนเหมือนคนเลยเช้ากลางวันเย็น
เหมือนเหมือนคนเลยเช้าเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยค่ะกุ้งขาวเนี่ยก็
เช้าเที่ยงเย็น
ถ้าถ้าเราลงเยอะตัวนะคะแล้วขายได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเอ่อหลุดร้อยไปเนี่ย ก็จะอยู่ทำเงินได้ประมาณ แสนต่อบ่อ
หลักแสนเนาะอืม
ใช่หลักแสนค่ะ
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่ตำบลหอมศีลนะครับอำเภอบางปะกง เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูฟาร์มจะเป็นกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวนะครับที่จรินทร์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเอ้แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อเอ้นะคะ เป็นเจ้าของจรินทร์ฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทราส่งออกพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยรายใหญ่ของประเทศค่ะ
ครับผม
อ่า
งั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงรบกวนคุณเอนะครับพาไปชมฟาร์มแล้วก็แนะนำฟาร์มให้เรา ดูหน่อยว่าการเลี้ยงกุ้งเนาะ
ค่ะ
เรามีวิธีการเลี้ยงและดูแลยังไงนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปจากไปจากที่ไหนก่อนครับเอาเอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับวันนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มที่กุ้งฝอยก่อนเลยก็ได้
ได้ครับ
อ่า โอเค
ครับคุณเอครับฟาร์มนี้คุณเอทำมานานหรือยังครับ
เอ่อจริงๆ ถ้าเป็นฟาร์มกุ้งฝอยนี่เราเริ่มได้ห้าปีค่ะ
ห้าปี
ใช่
อื
แต่ถ้าเป็นเอ่อพวกปลากระพงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวอะไรเนี้ย
ม
เราเลี้ยงมาโอ้เป็นสิบปีแล้วค่ะ
อืมก็คือส่วนมากแถวๆนี้เขาจะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจหรือเขาเรียกว่าอะไรเกษตร
ใช่ค่ะ เป็นเกษตรกรเอ่อประมง
ประมงเป็นประมงอ่ะ
อ่าใช่ค่ะ ก็คือ
ก็จะเป็นกุ้งพวกกุ้งพวกปลาหมด
กุ้งปลาค่ะ ใช
อืม
่
ตรงตรงที่เราที่ตั้งที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นเขตของจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อ่า ในพื้นที่ของเอเป็นของฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นมันเป็นเขตติดต่อกันเนาะ
ใช่ค่ะเอ่อ
ระหว่าง
มันจะติดต่อกับสมุทรปราการเลย อ่า
อ๋อ
ใช่
ก็คืออ่าจากกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
เรามาเส้นเส้นไหนครับเส้น
เส้นถนนบางนาตราด
บางนาตราดอ๋อก็คือก็จะผ่านตรงฟาร์มคุณเอเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ของเอจะอยู่ที่ถ้าถ้าถ้าทางเข้าอะค่ะ ก็จะเป็นเอ่อกมสามสิบสองเข้าทางบางพลีน้อย
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก่อนที่จะเราจะมาทำฟาร์มกุ้งนะครับคุณเอทำอะไรมาก่อนไหมครับหรือว่า
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นเอ่อเซลล์ขายหลังคาขายแผ่นเอ่อห้องเย็นมาก่อนค่ะ
อืมครับ
ใช่ แล้วทีนี้พอเอ่อที่บ้านไม่มีคนดูแลอืมก็เลยลงมาธุรกิจนี้เองค่ะ
ครับผมอืมแล้วเป็นไงบ้างครับธุรกิจหลังจากที่คุณเอเคยเป็นเซลล์เป็นอะไรแล้วก็ หันมาทำธุรกิจเนี่ยครับความแตกต่างมันนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็มันช่วงช่วงแรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเลยค่ะเอ่อกว่าจะเริ่มทำกว่าจะเริ่มเรียนรู้เพราะเอ๊ะใหม่สำหรับธุรกิจนี้แต่จริงๆคือคุณพ่อคุณแม่เขาก็ทำธุรกิจนี้มาอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ใช่เรามาสานต่อมันก็มีพื้นฐานอยู่บางส่วนแต่เราก็ต้องมาเรียนรู้เพื่อที่จะทำมันให้ดีขึ้นอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมครับผมอย่างที่เห็นข้างหลังนี่ครับตรงนี้ตรงขวามือคุณเอนะครับ
ค่ะ
คือเป็นบ่ออะไรครับตรงนี้
อันเนี้ยเอ่อเป็นบ่อเป็นบ่อกุ้งฝอยค่ะ
อ๋อนี่คือกุ้งฝอย
ใช่ อันนี้เรากำลังเอาน้ำออก บ้างบางส่วนเพื่อที่จะเอาน้ำเข้าใหม่
อืม
ค่ะ
น้ำที่เราใช้เลี้ยงเป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำกร่อยค่ะ
น้ำกร่อย
จริงๆกุ้งฝอยเลี้ยงได้ทุกน้ำนะ
อืม
ใช่ค่ะเขาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายพอสมควรถ้าดูแลมันอยู่ที่การบริหารจัดการการดูแล
ครับ ครับ
ด้วยค่ะ
ครับอย่างของคุณเอในฟาร์มคุณเอในการเลี้ยงกุ้งฝอยน้ำกร่อยเนี่ยผมผมก็เพิ่งมาเคยรู้นะครับว่ากุ้งฝอยเนี่ยว่าสามารถเลี้ยงน้ำกร่อยได้เนาะปกติเคยเห็นแต่น้ำจืด
อือฮึ อือฮึ อ๋อค่ะค่ะ
อ่าครับผมแล้วน้ำกร่อยนะครับมันมีมันมันยากไหมครับเลี้ยง
ไม่ยากค่ะ มันก็เหมือนกับน้ำทั่วไป จริงๆกุ้งฝอยอ่ะ เกิดดีในน้ำกร่อยนะคะ ใช่
อืม
ส่วนแล้วเราก็ส่งไปขายทั่วประเทศเลย
ครับ
เราก็เลยเอาไปลองลงเลี้ยงดูน้ำจืดน้ำอะไรเงี้ยซึ่งผลผลิตก็ก็ได้ก็โอเคอะค่ะ
ครับ อืมไอ้กุ้งฝอยเนี่ย
ใช่ก็ไม่ต่างอะไรจากน้ำกร่อยเลย
มันมีสายพันธุ์ไหมครับกุ้งฝอย
กุ้งฝอยไม่มีสายพันธุ์นะ
ไม่มีสายพันธุ์เนาะ
ใช่
อืมก็คือกุ้งฝอยก็คือกุ้งฝอยเลย
ใช่
ไม่ใช่กุ้งขาวไม่ใช่ก้ามกรามไม่ใช่อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันอ๋อมันคนละสายพันธุ์กัน
คนละสายพันธุ์กันเลย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะกุ้งฝอยก็คือกุ้งฝอยมันจะเป็นสายพันธุ์กุ้งฝอย
กุ้งฝอยเลย อืมครับผม
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอ๊จะพาไปดูกุ้งก้ามกรามกุ้งขาว
อื
ว่ามันเป็นลักษณะยังไงตัวแบบไหน
ม ครับแล้วอย่างอ่าฟาร์มคุณเอเนี่ยมีกุ้งอะไรบ้างครับที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้
อ่าณตอนนี้ของเอ๊ก็มีกุ้งกุ้งฝอยเนี่ยเป็นหลักนะคะแล้วก็กุ้งขาวกุ้งก้ามกรามอ่ากุ้งก้ามกรามเราจะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ครับ
อ่าแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเราเออเราเราสามารถขายได้ทั้งหมดเลย
อืม ครับ
อ่า
อืมก็คือแต่ตอนเนี้ยที่ฟาร์มเราเนี่ยขายดีที่สุดเนี่ยเป็นเป็นกุ้งอะไรครับ
The best เลยก็เป็นกุ้งฝอยเลยค่ะ <laughs> ใช่
กุ้งฝอยเลยใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อ
เป็นกุ้งฝอยอันนี้ the best เลย
เอ๊ะ ทำทำไมถึง กุ้งฝอยนี่เขาเอาไปทำอะไรเขาทำไมถึงขายดีกว่ากุ้งอื่นๆเนี่ยครับ
อ๋อ เนื่องจากว่าเขาเป็นอะไรที่เอาไปทำได้หลายเมนูมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ่อ
อืม
ทั่วทุกทั่วทั้งประเทศอ่ะเขาชอบกิน
ครับ
กุ้งฝอย
กุ้งฝอยกันโลโลละเท่าไหร่อะกุ้งฝอยโลละเท่าไหร่
อ่าถ้า
ถ้าขายเป็นโล
ถ้าขายเป็นโลนะคะราคาจะแตกต่างกันมากถ้าของเอเนี่ยขายก็คือโลละสามร้อยบาทนะคะส่วนช่องช่องทางการขายของเอก็มีทั้งตลาดปลาสวยงามร้านส้มตำเอ่อร้านค้าแถวบ้านอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะเยอะแยะไปหมด
อืม ครับแล้วแล้วแล้วกุ้งขาวล่ะครับโลเท่าไหร่
กุ้งขาวเนี่ยเราจะเออเราเอาขึ้นส่งแพอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่ามันปลีกปริมาณเยอะเป็นตันๆอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถขายปลีกได้
อ๋อ อ๋อ ครับ
เราก็จะขึ้นทีก็คือโละบ่อแล้วก็ไปแพได้เลย
อ๋อ
นะคะ
อย่างบ่อหนึ่งเนี่ยสามารถทำเงินให้เราได้ประมาณเท่าไหร่ครับกุ้งขาวเนี่ย
กุ้งขาวเนี่ยก็ ถ้าถ้าเราลงเยอะตัวนะคะแล้วขายได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเอ่อหลุดร้อยไปเนี่ย ก็จะอยู่ทำเงินได้ประมาณ แสนต่อบ่อ
หลักแสนเนาะอืม
ใช่หลักแสนค่ะ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยครับอย่างบ่อขนาดเนี้ยที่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 เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยบ่อเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับขนาด
ค่ะ ขนาดขนาดบ่ออันนี้ไม่แน่ใจนะแต่พื้นที่ทั้งหมดของฟาร์มเราจะอยู่ที่สี่สิบสี่ไร่แล้วมันก็จะไม่เท่ากันเลยสักบ่อ <laughs> ใช่ค่ะเราก็เลยไม่สามารถบอกได้อันนี้น่าจะประมาณไร่กว่าๆแหละค่ะ
อืม อ๋อครับครับ ครับ
ไร่สองไร่
ประมาณกี่ตัวครับถ้าเราเอาลงได้เนี่ย
ถ้าแบบนี้นะคะก็ลงได้ประมาณสองสองแสนสามแสน ขึ้นไป
อืมอันนี้คือกุ้งฝอยหรือกุ้งอะไรครับ
อ่ากุ้งขาว
กุ้งขาว
อ่าถ้าเป็นกุ้งขาวก็จะประมาณนี้อ่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นก้ามกรามถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงเพื่อขายชำ
ครับ
เอ่อขนาดสองเซนสามเซนเนี้ยเราสามารถลงได้ล้านหนึ่ง
อืม
อืมใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยบ่อกว้างอย่างเงี้ยเราเวลาเราให้อาหารเนี่ยมันให้ยังไงครับเนี่ยมันให้เหมือนปลาไหมหวานหวานไป
เออเรา ไม่ค่ะถ้าปลาถ้าปลากระพงจะเป็นจุดเดียวแต่ถ้าเป็นพวกกุ้งหรืออะไรเงี้ยค่ะเราจะให้รอบบ่อ เพราะกุ้งเขาอยู่รอบบ่อ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ทั่วพื้นที่
หมายถึงว่าเราเราเอาหย่อนหย่อนไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่เออเราเป็นการหวานเป็นหวานไปอะค่ะหวานไปเลยใช่อย่างนี้ใช่ค่ะ
หวานไป อ๋อครับ อืม แล้วอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างปัญหาของกุ้งฝอยเนี่ย
อือฮึ
ในสภาพอากาศแบบนี้ในแบบเลี้ยงในที่โล่งแบบนี้แจ้งๆอย่างนี้มันมีปัญหาไหมครับกุ้งฝอย
เอ่อถ้าน้ำลึกพอสมควรอันนี้ไม่มีปัญหาค่ะเขาสามารถปรับสภาพตัวเองได้อยู่ได้
อืม ประมาณเท่าไหร่ครับน้ำลึก
น้ำลึกประมาณเมตรห้าสิบขึ้นไปค่ะ
เมตรห้าสิบขึ้นไปอ๋อก็เขาก็อยู่ได้เนอะครับเนาะ
ใช่เขาก็อยู่ได้ละ ใช่ค่ะ
เวลาร้อนเขาก็ลงไปข้างล่างนะครับ
ลงไปข้างล่าง
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบ่ออันนี้อันนี้กุ้งฝอยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้บ่อกุ้งฝอย
มันมีบ่ออะไรครับเดี๋ยวคุณเอ๊พาไปหน่อย
อ่าเดี๋ยวเอ๊พาไปดูอันนี้เป็นบ่อปลากระพง
อ๋อไหนครับ
อันนี้เป็นบ่อปลากระพงเราเราจะไม่ค่อยได้เห็นตัวเขาหรอกเพราะเขาจะอยู่ ข้างหน้านอกจากว่าเราจะให้อาหารแล้วเขาจะจะมาฮุบอาหาร
อ๋อในในกระชังนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาไม่ได้อยู่ในกระชังเราล้อมกระชังเพื่อที่ว่าเวลาให้อาหารนะคะอาหารมันจะได้อยู่ข้างใน
แล้วข้างนอกนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ
โดยที่ไม่กระจายไปข้างนอกเขาก็จะเข้ามาข้างใต้อะค่ะก็คือกระชังจะจะจะอยู่ใช่ยกสูง
แล้ว จะยกกับพื้นอ๋อก็คืออันนี้คือรอบเฉยๆไม่มีตูดกระชังเนาะ
ใช่ค่ะไม่มี
อ๋อ
เราเอาไว้ให้อาหารเขา
อ๋อครับครับโอเคเข้าใจละ
อ่า
อ๋อนี่คือบ่อปลากระพงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นปลากระพง
อ๋อ อ
จับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ครับ อย่างอย่างปลากระพงเนี่ยเขาขายยังไงครับขายเป็นโลเป็นตัวเป็น
เออเราขายเป็นโลค่ะโลละ
อืม
อย่างที่ขายล่าสุดไปเนี่ยร้อยสามสิบห้าบาท ต่อหนึ่งกิโลเป็นปลาไซส์เป็นปลาไซส์นะคะก็คือเอ่อไซส์โล
อ๋อ ปลากระพงอะไรครับเนี่ย
อ่าปลากระพง
ขาวปลากระพงแดงอะไรเงี้ย
อ่าปลากระพงขาวใช่ใช่อันนี้เป็นปลากระพงขาว
ปลากระพงขาวอ๋อ ปลากระพงขาว
ใช่ค่ะ
อืม ก็คือเราเราเราส่งร้านอาหาร
เออเราจะมีคนมารับซื้อ
อืม
อ่าถึงบ่อเลย
มีเจ้าประจำ
มีเจ้าประจำค่ะของเรามีเจ้าประจำอยู่ก็คือเราเราถึงเวลาเขาก็จะมาจับให้เรา
อืม ครับ
ใช่
อืม
ค่ะ
ครับผม
เราก็จะใช้วิธีการลาก
มีกี่บ่อครับปลากระพงนี่
ปลากระพงเอ่อล็อตนี้เราลงบ่อเดียวค่ะ
บ่อเดียวครับอืม
ใช่ อ๋อแล้วเอมีปลากดเหลืองด้วยเอลืมบอก <laughs> ปลากดเหลืองอยู่บ่อนู่นเดี๋ยวเอจะไล่ดูให้ไปเรื่อยๆนะคะ
ไหนครับปลากดเหลืองก็คือบ่อนี้ อ๋อ ปลากดเหลือง
ปลากดเหลือง
ก็เลี้ยงน้ำก่อย
น้ำกร่อยเช่นกันค่ะ
อืม ปลากดเหลืองนี่คือ มันเป็นเป็นปลาปลาน้ำจืดไหม <laughs> แต่เลี้ยงน้ำก่อยได้
<laughs> น้ำกร่อยได้ค่ะ
อ๋อ
จริงๆของเรามันเป็นทั้งสองน้ำแหละเพราะว่า
อ๋อครับผม
น้ำจากแม่น้ำบางปะกงด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำจากทะเลด้วยบางทีน้ำเขาหนุนไปหนุนมาอย่างเงี้ย
อืม น้ำก่อยนี่ก็คือเป็นน้ำ
น้ำผสมจาก
น้ำผสม
ใช่
อืม ระหว่างจืด จืดกับเค็ม
จืดกับเค็มใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยอ่าการปรับสภาพของปลาเนี่ย
อือฮึ
อย่างปลากดนี่เนาะมันปกติที่เคยเห็นมันก็คือมันเลี้ยงน้ำจืดเนาะ
ค่ะ
อย่างตอนเราเอามาเลี้ยงแรกๆเนี่ยมันมีปัญหาไหมครับ
ก็ ของเอ๊ะไม่มีนะคะปัญหาใช่
ไม่มีใช่ไหมครับ อืม
ของเราก็คือเตรียมบ่อดีด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่
อืมครับ ครับอย่างการเตรียมบ่อเนี่ยที่คุณเอ้บอกเรา อย่างน้ำเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าถ้ามันรู้สึกว่าน้ำมันหนืด หรือว่ามีแพลงก์ตอนมีอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะเราก็สามารถถ่ายน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้า
ครับ อ๋อ อืมแล้วบ่อบ่อนี่เราต้องล้างไหมครับหรือหรือ
อย่างเงี้ย ไม่ต้องค่ะ
อ๋อก็คือแค่เอาน้ำออกแล้วเปลี่ยนน้ำแค่นั้นอ๋อ
ใช่ใช่ถ้าสมมุติว่าใส่ไปแล้วแล้วเลี้ยงไประยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าน้ำมันไม่โอเคด้วย
ครับผม
ด้วยให้อาหารเยอะไปหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เราก็
อืม
จัดการมันได้อ่ะเดี๋ยวเอฟพามาดูกุ้งขาว
กุ้งขาวอันนี้คือกุ้งขาว
ใช่ค่ะอันนี้กุ้งขาว จริงๆกุ้งขาวเอ๊ะเอ๊ะมีปล่อยกุ้งฝอยปนไปด้วยนะเราก็จะได้เห็นทั้งกุ้งขาวกุ้งฝอย
อืม เลี้ยงด้วยกันได้นะครับเนาะ
ค่ะ
อืม อ๋อมันก็จะเป็นตัวแบบนี้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยกให้ดู
โอเค
อ่าอันนี้จะเป็นกุ้งขาวนะครับ
อ๋อนี่กุ้งขาว
ใช่ค่ะ
อ๋อมีกุ้งฝอยด้วย
ใช่ค่ะมีกุ้งฝอยด้วย
อืม
อ่า
ถ้าไซส์อย่างนี้นี่ขายยังไงครับเป็นตัว
เออ เขาจะชั่งกิโลขายเลยค่ะก็อยู่ที่ว่าราคาณตอนณตอนที่เราเอาไปขายเนี่ยมันขนาดไซส์เท่าไหร่ตัวโตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืมอ่ะอุ๊ย
อันนี้ก็มีกุ้งขาวกุ้งฝอยเนาะ
ใช่ค่ะกุ้งขาว
มีปลาด้วย
ใช่ อาจจะมีบ้างใช่ค่ะ
อืม ครับ ไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับอายุประมาณเท่าไหร่
อ่ะอันนี้นะ อ่าเราลงเมื่อวันที่เดือนวันที่หนึ่งกุมภาวันนี้วันที่เท่าไหร่
หนึ่งกุมภา
หนึ่งกุมภาก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม สองเดือนกว่าก็คือไซส์นี้เลย
จริงๆใกล้จับได้ละใช่
อ๋อ เอ๊ะแต่เขาก็มาอยู่ในกระชังนี้เนาะแปลก
ใช่ค่ะเวลาอันเนี้ย เราเอาไว้เช็คอาหาร
อ๋อครับ
อ่า สมมติว่าเราเลี้ยงหนึ่งโลเราก็ใส่อาหารหนึ่งช้อนในยอ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมาเช็คเวลาว่าเขาหมดเวลาไหน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอ่ะถ้าหมดไวเราก็เพิ่มอาหาร
อืม
อืมแล้วเราก็สมมติว่าใส่เป็นสองโลใช่ไหมคะเราก็ใส่ในยอเนี่ยสองช้อน
ครับ
อ่าโดยประมาณนะคะ
อ๋อ ก็คือเราเราเราใส่แค่ตรงเนี้ยอาหาร
ใช่ค่ะ
อ๋อเรา
หมายหมายถึงว่าเวลาเวลาเช็คยอเราก็ใส่แค่นี้แต่เวลาเราเลี้ยงเราก็เลี้ยงรอบบ่อ
อ๋อเวลาจะเช็คเฉยๆอ๋ออ๋อ ก็คือเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เราเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นกุ้งขาวอีกบ่อนึง
อ๋อนี่กุ้งขาวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
นี่
ไอปลาเล็กๆนี่คือปลาอะไรครับ
อ่า เอ๊ะก็
หรือว่าปลามาอยู่เฉยๆเราไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมครับ
มันมาอยู่เฉยๆอะค่ะเราเราไม่ได้ไอ้นี่เขามาก
อ๋อโอเค อืม
เขาก็ไม่ได้กินอาหารเราเปลืองอะไร
อ๋อ
แหละจะเป็นประมาณ
อืม
ที่ฟาร์มไม่มีอะไรเยอะแยะให้ทำ
เอ้ยแต่แต่ทำไมทำไมเขาถึงมาอยู่ในถาดเนี่ยครับ
อ๋อ
คือ <laughs> คือคือแปลกตรงแปลกใจว่า
เขาเขาอยู่จริงๆเขาอยู่ทั้งมีมีมีทุกพื้นที่แหละค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่อันเนี้ยบ่ออย่างสองบ่อเนี้ยเราลงบ่อละห้าหมื่นกุ้งขาวนะคะ
ห้าหมื่นตัว
ใช่บ่อละห้าหมื่นตัว
อืม แล้วศัตรูที่น่ากลัวสำหรับพวกกุ้งอย่างเงี้ยครับมันคืออะไร
พี่นกค่ะ <laughs> ใช่เดี๋ยวคุณเชษจะเห็นอะไอไอไออะไรนะเขาก็จะกินใช่ค่ะนั่นน่ะอันนั้นนกเป็ดผี
นก อ๋อไอตัวเล็กๆนั่นใช่ไหมครับอันนั้นนกอะไรครับ นกเป็ดผี
ใช่นั่นแหละค่ะ
อืม
เขาชอบเข้ายอมากเวลาเราเอ่อให้อาหารเสร็จยังไม่ทันหันหลังเลยนางมุดมาเข้าแล้วล่ะ <laughs> จะมุดมุดมาเลยใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเวลามันเวลามันจะกินมันก็มุดลงไป โอ้โห ฝีมือมันจริงๆและอย่างที่เนี่ยครับเนี่ยครับที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นลวดหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
สุด ค่ะ อ๋อเป็นเอ็นค่ะเป็นเส้นเอ็น
อืม
ใช่คุณเชษ
อันนี้คือเส้นเอ็น
ใช่ค่ะมันจะเป็นเอ็น
เอาไว้สำหรับอะไรครับเส้นเอ็นเนี่ย
กันนกค่ะ
กันนก
ใช่ เวลานกเขาบินมา
อ๋อ
เอ่อเวลาปีกเขาติดอะค่ะใช่ก็จะทำให้เขากลัวได้ระดับหนึ่ง อืมแต่เขาก็ฉลาดกว่าเราอยู่ดีอะ <laughs> จริงไหมลงข้างๆไปละ
อ๋อก็คือ <laughs> อ๋อก็คือเวลาบินมาปีกติดเขาก็กลัวตกใจเนาะตกใจแค่ตกใจ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะแค่ตกใจ
อ๋อ เดี๋ยวก็ลืมว่ามาใหม่
ใช่
ทีนี้มุดเลย
มุดละ
<laughs> อย่างที่ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือของคุณเอหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ก็มี นะบ่อนี้บ่อสุดท้ายสองบ่อนี้ก็คือบ่อบ่อบ่อท้ายสุดละแล้วก็ยาวไป
อ๋อ
นู่นเลย
เดี๋ยวถ้าเป็นมุมโดรนเนาะมุมโดรนเราก็จะเห็นว่าบ่อทั้งหมด แถวเนี้ยจะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเดือนเดือนหนึ่งนี่เราส่งออกนี่ประมาณกี่กิโลกี่ตันหรือกี่อะไร
อ่าของเอขายเป็นตัวนะคะก็จะเอ่อประมาณเอ่อห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนตัวต่อเดือน
ครับ ห้าหมื่นหนึ่งแสนตัวต่อเดือน
ใช่ ค่ะ
เฉพาะกุ้งฝอย
กุ้งฝอย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้รายได้รวมๆรวมๆของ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 จรินทร์ฟาร์มเนี่ยครับต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าถ้ากุ้งฝอยเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณแสนขึ้นไป
อืม
อ่า ต่ำๆเลยก็คือหนึ่งแสน ใช่ค่ะ
อืมนี่แค่กุ้งฝอยสมมุติว่าถ้าเป็นรวมทั้งหมด ทั้งสามชนิด
ทั้งสามชนิดเนี่ย
ปลากระพงอะไรพวกเนี้ย
เดือนเดือนหนึ่งอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณสามแสนขึ้นไป
อืม
อืม
แล้วทีนี้พอเรื่องรายได้ละพอต้นทุนครับ
ต้นทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นทุนเลยนะคะต้นทุนเน็ตๆเลยประมาณแสนหนึ่งต่อเดือน
ครับ หมดไปกับอะไรครับต้นทุนเนี่ย
อ่าส่วนใหญ่ก็จะมีค่าอาหาร
ครับ
ค่าไฟเพราะเราจะเป็นมอเตอร์ทั้งฟาร์ม
อืม
อ่าใช้ระบบไฟทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ มอเตอร์ไอ้หมุนไอ้กังอันนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะกัง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ เอ่อชุด ชุดมอเตอร์ตีน้ำ
อ๋อตีน้ำ
อ่าเครื่องให้อากาศ
อ๋อเพิ่มออกซิเจนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เพิ่มออกซิเจนใช่ค่ะเพราะเขาจะจำเป็นมากเวลากลางคืนไม่เปิดไม่ได้
อืม
อืมกุ้งสำคัญ
แล้วตรงนู้นเป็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 นของคุณเอไหมครับเนี่ย
ของเอ๊หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่า
อ่าได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ให้ดูกุ้งฝอยก่อน
ตรง อ่ากุ้งฝอยมาได้ไหนครับ
อ่าอันนี้ก็คือบ่อกุ้งฝอยนะ
อ๋อนี่กุ้งฝอย
อ่า เอ๊ยกดูก่อนไม่รู้ว่าเข้ายอมไหมนะ แต่เอ๊ดักรอบไปให้ดูละ อ่านู่นเดี๋ยวไปดูยกรอบดู
อืม
เขาจะแล้วแต่อารมณ์เขา
อ๋อ แล้วเราจับเราจับยังไงเนี่ยถ้าเราจะจับขึ้นมาใช้รอบนี่ใช่ไหมครับ
ใช้ ของเราจะใช้รอบค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะเวลาส่งลูกค้าเราก็จะมีวิธีพัก ให้เขาแข็งแรง
ครับ
อ่านะคะแล้วก่อนที่เราจะส่งลูกค้าหมื่นตัวสองหมื่นตัวอย่างเงี้ยค่ะเราทำได้หมด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอึบอึบอึบ อุ้ยอู้ อ่ะ เช่ดูได้เลยความเยอะของเขา
โอ้โห
อ่าอยากให้ดูนะ
โอ้โห อันนี้เป็นเป็นกิโลเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะของเราจะมีเยอะมาก
เราใช้อะไรดัก
อ่าก็เป็นอาหารใส่ปกติ
อืมเดี๋ยวนะครับลองให้ดู
อ่า
อืม อันนี้กุ้งฝอย
ใช่
กุ้งฝอยบ่อดินเนาะเขาเรียกว่ากุ้งฝอยบ่อดิน
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ของเราอ่ะจะส่งเลี้ยงทั้งบ่อดินบ่อปูนบ่อผ้าใบคือเราส่งหมดอย่างเงี้ยค่ะนี่จะเป็นใช้ผ้า
ครับ ความแข็งแรงของเขา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับบ่อดิน
ถ้าบ่อดินเขาก็จะแข็งแรงที่สุดแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไวที่สุด
อืม
จะเป็นแบบนี้อ่ะเอียงให้ดูอีก อึ๊บ น้องเขาก็จะสวยๆใสๆแบบนี้
อืมแถวนี้เขามีอ่ายำกุ้งเต้นไหมครับมีไหมครับทำกุ้งเต้นทำอะไรเงี้ย
ยำกุ้งเต้น มีค่ะจริงๆก็เปิดร้านขายกุ้งเต้น <laughs> เป็นอีกธุรกิจหนึ่งเหมือนกันเฉพาะเวลาว่างนะคะ
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็จะไปทำอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยขีดขีดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อขีดละ ขายเป็นถ้วยถ้วยละเจ็ดสิบแปดสิบอะค่ะ
อ๋อขายเป็นถ้วยพร้อมเครื่องพร้อมอะไรเรียบร้อย
พร้อมเครื่องใช่พร้อมเครื่องได้เลย
อืม
เนี่ย
อันนี้ก็คือเราดักดักไว้เพื่อที่จะเอาไปขึ้นไปขาย
ใช่ค่ะขายแล้วก็เอ๊ะก็มีการทำกุ้งฟรีซเอ่อเป็นกุ้งที่สำหรับเอาไปขายให้เขาไปเลี้ยงปลาสวยงามพวก
อืม อ๋อ
อ่า พวกปลาอะไรนะปลามังกร
ปลามังกรอ๋อ
ใช่
เอ๊ะคุณเอตอนตอนสมัยที่กุ้งเคฟิชกำลังบูมนะครับเลี้ยงได้ยังครับกุ้งฝอยเนี่ย
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ช่วงนั้นกุ้งฝอยนี่ขาดตลาดเลย
ใช่
ขายดีมาก
ใช่
<laughs> ผมก็คือหนึ่งในนั้นในการเลี้ยงกุ้งเคฟิช
กุ้งฟรีซใช่ไหม
และต้องการกุ้งฝอย <laughs> อืม
ใช่ค่ะเนี่ยแหละเราก็จะเลี้ยงให้เขาให้
ครับ
เป็นเป็นเป็นขุนให้ใหญ่เพื่อที่ว่าเราจะได้เพราะปลามังกรเขาชอบกินตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มีบางเจ้าที่มาเอาแบบสดๆเลยก็มีอย่างเงี้ยสามสี่ร้อยเขาก็ยอมซื้อนะ
ครับ
อืมโลละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ขายให้
อ๋อ อืม ถ้าพูดถึงในเรื่องของการส่งนะครับเราส่งยังไงครับคุณเอ
หมายถึงตัวไหนคะ
ไปถึงกุ้งฝอยนะครับ
กุ้งฝอยถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์จะเป็นรถของทางเราไปส่งเองเอ๊ะส่งเองแล้วก็มีเอ่อน้องเขย
อืม ครับ
ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็แยกกันใช่ถ้าจังหวัดไกลๆอย่างเอ่ออีสานเหนือใต้อย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาขับเพราะคุณพ่อไม่ให้ขับเอง
ต่างจังหวัด อ๋อ
<laughs> เพราะเป็นห่วง
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าเป็นพวกใกล้ๆกรุงเทพเอ่อโคราชอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เอ๊ะไปเองได้
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะ
ใช่
สืบต่อจากคุณเอก็จะเป็นรุ่นลูก
รุ่นลูก
อืมเขาเขามาช่วยเราดูแลมาอะไรไหม
ช่วยตลอดค่ะไอ้เจ้าโตโตก็คือเขาจะดูแลเรื่องการให้อาหารของทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะเขาเขาอายุสิบหกละเขาก็สามารถที่จะรับผิดชอบอะไรตรงนี้ได้แทนเราได้
อืม อืมก็คือเรามีทายาทสืบต่อกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนลูกสาวเขาก็แล้วแต่เขา
<laughs> ครับผม
<laughs> ยังไม่รู้ว่า คนไหนจะได้มาอันนี้เหมือนกันแต่เราก็ต้องปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ชีวิตเขาก่อน
อ๋อ ครับส่วนตรงนี้เป็นไอ้กุ้งฝอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงมีกี่บ่อครับกุ้งฝอยตอนนี้
กุ้งฝอยจริงๆอ่ะเออบ่อนี้บ่อนู้นบ่อนู้นสาม
สามบ่อ
สามบ่อเออแล้วก็ บ่อปลานั่นก็มีค่ะ มีปนๆอยู่
อ๋อ ครับผม
ไอ้สองบ่อนี้ก็มีนะคะกุ้งฝอยที่ที่ยกให้ดู
อ๋อ
อ่าเยอะอยู่ค่ะก็คือเราสามารถได้ทุกบ่อ
มันมันเลี้ยงด้วยกันได้กับกุ้งกล้ามกรามกุ้งขาวใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะ บางทีเราปล่อยเขาไว้เพื่อที่จะไปให้เป็นอาหารกันก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
อืมจับกุ้งฝอยกินก็ไม่มีปัญหา
ก็คือ อืมเพราะกุ้งฝอยมัน มันมันเป็นอาหารกุ้งกุ้งใหญ่ได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะใช่
ก็คือป้องกันผมว่ามันมันก็ดีนะมันมันจะได้ไม่กินพวกเดียวกันอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
กุ้งกามกรามก็จะไม่ได้ไปกินกุ้งกามกรามอะไรเงี้ย
อืมเวลาเขาลอกคราบอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะมีกุ้งฝอยเลี้ยงไว้ให้
ใช่ค่ะแต่กุ้งฝอยจริงๆเขาก็ดุร้ายอยู่พอสมควรนะ <laughs>
ใช่ อ่ะอย่างกระชังนี่ครับอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับปลาเหรอครับ
อันนี้เป็นปลากดเหลือง
อ๋อกดเหลือง
อ่าที่บอกใช่ค่ะก็คือเวลา
อืม
แรกๆอ่ะเราจะอนุบาลอยู่ในนี้ก่อน
ครับ
นะคะ แล้วพอเขาเริ่มเริ่มเรียนรู้ที่จะกินอาหาร
ครับ
แล้วใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะ เราก็จะยกกระชังขึ้นส่วนหนึ่ง
ครับ
อ่านะคะ ส่วนกระชังยังไว้คงเดิมนะ แต่แค่ยกขึ้น เพื่อที่ว่าให้อาหารแล้วเขาก็จะมาลอดใต้กระชังเข้ามากิน
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะไอ้ไอ้ปลา
ยังไม่ได้เห็นค่ะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เพิ่งจะลงได้ไม่กี่วันเองตัวนี้
ครับไอ้ไอ้ไอ้กั้นไว้ทำไมครับเนี่ยไอ้ตรง
กั้นไว้เพื่อที่ว่า เออไม่ให้เขาหลุดไป
อ๋อฝั่งนู้นเป็นไรครับ
อ่าเวลาหลุดไปสมมุติว่าถ้ามันไปกว้างๆเนี่ยค่ะ เวลาเราให้อาหารเขามากินแล้วมันลำบากใช่
อ๋อมาไม่ถึงโตช้า
เดี๋ยวจะผอม อืม เราก็เลยต้อง
น่าจะมีแต่หัว
จัดการตรงนี้ก่อน
อืม อันนี้บ่อบ่ออะไรครับ
อันนี้บ่อกุ้งขาวค่ะ
กุ้งขาวเหมือนกัน
ลงไว้ใหม่ ใช่ เดี๋ยวเอ๊ยกดูก่อน
อืม อันนี้บ่อใหม่เลยเลยวะ
อันนี้ลงไว้ประมาณสิบกว่าวัน
อ๋อ กุ้งขาว
ใช่ค่ะ เข้ายาวไหมเอ่ย อ่า เข้า โอเค
อ๋ออันนี้คือไซส์สิบกว่าวัน
ใช่ค่ะ ไซส์สิบกว่าวัน
ไซส์พอๆกับกุ้งฝอยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะเป็นไซส์นี้
นี่สิบกว่าวันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อ่า
อ๋อเขาจะเป็นไซส์ก็คือแยกไม่ออกนะกุ้งฝอยกับกุ้งขาวนะ <laughs> ถ้าถ้าอยู่ด้วยกัน
<laughs> ใช่ มันจะยังแยกไม่ออก จนกว่าแบบ เออ ถ้าเลี้ยงไปแบบ สักพักเลยเงี้ยให้ให้
ครับ
ให้ขนาดเขาไซส์เขาแตกต่างกันเนี่ย เราจะรู้ได้เลย
อืม
แต่ที่แยกไม่ออกก็คือก้ามกรามกับกุ้งฝอยนี่จะแยกไม่ออกมากกว่ากุ้งขาว
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วการให้อาหารของที่ฟาร์มครับให้เวลาไหนครับ
จะเป็นช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงค่ะ
ให้กี่เวลาครับทุกวันนี้
อ่า ทุกวันนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ถ้าเป็นกุ้งขาวไซส์ใหญ่นะคะ เราจะให้สาม
สามมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อนี่คือเหมือนคนกินเลยไหม
เช้ากลางวันเย็น
อ๋อเหมือนเหมือนคนเลยเช้ากลางวันเย็น
เหมือนเหมือนคนเลยเช้าเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยค่ะใช่
เช้าเที่ยงเย็นอืม
เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็มื้อที่สองก็มื้อเที่ยง
ครับ
แล้วมื้อที่สามก็ประมาณห้าโมงเย็น
ครับ ครับต่อบ่อเลยครับอาหารเนี่ยประมาณใช้อาหารประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า สามกิโลค่ะ ต่อบ่อ ต่อมื้อ
อืม
ต่อมื้อดีกว่า
ต่อมื้อ
ใช่
ต่อมื้อมื้อละสามกิโล
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งก็เก้ากิโลถึงสิบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม โลเท่าไหร่ครับอาหาร
อาหาร เอ่อ ถ้าถ้า
คุณได้ซื้อเป็นกระสอบ
ใช่ค่ะ ของเอจะเป็นกระสอบมาลงทีเยอะๆเลย
อ๋อ
ก็จะอยู่ที่พันกว่าบาท
เดี๋ยวคุณเอบอกอาหารใช้อาหารอะไรครับที่คุณเอใช้อยู่ตอนนี้
ของเราจะเป็น ของเราจะมีทั้ง ซี พี แล้วก็โกเบสค่ะ
อืมเป็นอาหารเม็ดเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นอาหารเม็ด
สำหรับกุ้งนี่เป็นอาหารจมเนาะ
ใช่ค่ะ สำหรับกุ้งเป็นอาหารเม็ดจม
อ๋อ
ถ้าเป็นอาหารปลากระพงจะเป็นอาหาร
อ๋อ
เอ่อ เม็ดลอย
อืม
อ่า
เม็ดจมเม็ดลอยแล้วเป็น
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับข้อดีที่เราได้จากการมา ทำฟาร์มกุ้ง
ได้เงินเยอะดี <laughs> อันนี้ปัจจัยเลย
<laughs> อันนั้นคือหลักๆเลย ปัจจัยหลักเลย
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ๊ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแล้วก็มีลูกสองคน
ครับ ครับ
แล้วก็มีครอบครัวอีก มีคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราแบบต้องหาเงินเยอะๆ
อืมตอบโจทย์เราไหมครับ
อืมแล้วเรา ก็ตอบโจทย์ค่ะ
อืม
จริงๆ เพราะเราว่า เพราะว่ามันเรามีพื้นฐานอยู่แล้วด้วย อีกอย่าง
ครับ
เหนือเหนือเอ๊ะก็ยังมีคุณพ่อ
อ๋อ
คอยดูแลให้คอยควบคุมให้ว่าเอออย่างนั้นสิลูกอย่างนี้สิลูกอย่างนี้ดีไหมลูกอ่าใช่เป็นโค้ชเราอะค่ะ
ครับ เป็นโค้ชเราอ่า ครับผม แล้วถ้าสมมุติอะคนที่เขาแบบสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับคุณเอมีอะไรแนะนำไหม
ก็สนถ้าสนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะก็ติดต่อเอมาได้เลย อ่า ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สาม นะคะอันนี้สามารถ add ไลน์ได้เลย
ครับ
ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อสอบถาม ได้ว่าเออจะเลี้ยงแบบไหน มีบ่อแบบไหนควรเลี้ยงแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเอจะจัดการให้ทั้งหมด
อืม ครับแล้วก็เรื่องถึงการปรึกษาเนาะให้ความรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือจะเข้ามาศึกษาที่ฟาร์มก็ได้
ก็ได้ค่ะ
อืมครับผมครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับขอขอบคุณคุณเอนะครับ
ค่ะ
ของจรินทร์ฟาร์มอ่าที่พาเรามาชมและมาบอกวิธีการต่างๆในการเลี้ยงนะครับเนาะขอบคุณครับ